น้องใหม่ของโครงการ Face Off by Dr. Seping นะคะ พี่อุ๊กคนนี้เธออายุเพียงแค่ 56 ปี ขนาดแต่งหน้าแล้วนะคะก็ยังได้แค่นี้เอง แต่ว่าคอนเซปต์ของเธอเธอบอกว่าเธอจะไม่เป็นปลาร้าอยู่ที่บ้าน ผ่านไปแล้ว 2 อาทิตย์ Face Off เสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้างต้องมาดูความแบ๊วกันค่ะจันดา บอกว่าไม่อยากเป็นปลาร้าอยู่ที่บ้านมันเป็นยังไงคะปลาร้าอยู่ที่บ้านอ่ะ
คือหมายถึงผู้หญิงอย่าอยู่สวยอย่าเป็นปลาร้าอยู่บ้านแต่พี่ไม่ยอมเป็นปลาร้าอยู่แล้วไม่เคยทำตัวเป็นปลาร้านะ
อ๋อ แต่มันอร่อยนะ
เขาเป็นคำอุปมาน่ะคงหมายถึงอย่างนั้นมากกว่านะ
นี่แหละค่ะคือตัวอย่างที่ดีของวัย56เลยนะคะพอทำแล้วความสูงเป็นไงคะไหนแชร์ซิ
มันมีความรู้สึกว่าเรามั่นใจเรามีความสุข
ค่ะ
มันเป็นพลังงานออกมาอย่างหนึ่งอะ happy happy
เนอะเจ็บหรือไม่เจ็บทำ Face Off
ตอนแรกกลัวไม่เจ็บเลย
อ่ะเห็นไหมเธอลุ้นว่าเธออยากรู้ว่าเจ็บมันเป็นยังไง
ไม่เจ็บ ใช่ลุ้นตลอด
เธอตั้งรับเลยนะคะลุ้นสุดท้าย
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ Wow, wonderful! ก่อนทำ Face Off จมูกดูใหญ่นะคะเราทำให้แล้วจมูกดูเรียวและโด่งขึ้นร่องแก้มลึกมากตอนนี้ดีขึ้นแล้วมีปัญหาตาห้อยเนาะ
เขาเรียกถุงตาใช่ไหม
ถุงใต้ตาใหญ่มากแล้วก็มีรอยพับถ้าปล่อยไปจะแย่กว่านี้อีกร่องน้ำหมากมาเรียบร้อยเลยนะคะ
สวยแบบเราๆเงี้ยสมัยก่อน
2 อาทิตย์เองพอแต่ก่อนมันเหี่ยวมากเลยอะพี่อุ๊กอยู่กับมันได้ยังไงแล้วใส่เสื้ออย่างนี้เนี่ยนะมั่นไปหรือเปล่าคะ
อ่า ใช่
ฮะ
ไม่รู้อะชอบพอใจจะใส่อย่างนี้ด้วย
<laughs> ปรึกษามานะคะเธออยากจะทำตาเก็บถุงไขมันใต้ตาล่างเท่านั้นแต่พอดร.เซปิงคอมเมนต์ว่าพี่ต้องสวยขึ้นพี่ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จัดเต็มเลยค่ะเอาทุกรายการ
อยากทำตาอย่างเดียว พลาด พลาด พลาดพลั้งมาถึงเป็นอย่างนี้
<laughs> พี่ช่างภาพมาอวดหน่อยแล้วให้ประชาชนได้มีโอกาสสัมผัสของดีๆเลิศๆเลยนะคะนี่ค่ะแผงงดงามขนาดนี้เลยนะคะแค่2
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
อาทิตย์เองให้โครงการ Face Off สัมภาษณ์เราก็ต้องโชว์หน้าไม่สวยก่อนหลังจากนั้นเราก็จะได้รางวัลแบบนี้คือได้มหากุศลบุญใหญ่ที่ช่วยแผ่นดินไทยจริงเปล่า
โอเคเงินทองมากมายบางทีมันก็ซื้อความสุขไม่ได้นะคะมีหน้าที่สวยสดงดงามมีความสุขกับกันเยอะ
ใช่แล้วค่ะแล้วเราก็จะบอกลาคนที่ลูกห้ามแต่ว่าผู้หญิงคนนี้ลูกสนับสนุนว่าแม่จะทำเล้ย
<chuckles> โอ คุณแม่ไปเลยอยากให้คุณแม่สวยโอ้โหพอ่ลูกพูดคำนั้นไปเลยไปเลย
ดีไหม ใช
ไปเลย
หลายๆคนที่ต้องปรึกษาลูกนะคะดูคนนี้เป็นตัวอย่างว่าเขามีบุญมากเราอย่าให้ลูกเหนือกว่าเรา
เธอ
บอกลาคนที่ยอมให้ลูกอยู่เหนือกว่า
<chuckles> บ๊ายบายนะคะ
<laughs> สวัสดีค่ะ